0 13ของผมนี่เป็นยังไงนะ โอ้ลูกนี้ก็เตะมุม ปาด เดอะบอยบูสเตอร์ครับ ปาด เตะมุมลูกนี้ฟรีคิกเข้าไปเลยอ่ะ คาโนกูครับมาครับปั่นก้อยไป เปิดก้อยไปแล้วขึ้นมงลูกนี้ก็โอ้โหแล้วจะซ้ำอีกทีหูจัน CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตี 1สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาชมเกมศึกชิง2 Training Skill ครับ หลายครั้งที่ผมอัดคลิปแล้วไม่ได้ลง วันนี้ก็เหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าจะได้ลงวันไหนนะ จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาได้ลงแรงครับ เพราะว่าทำงานที่บ้านแล้วก็ทำงานประจำด้วย คลิปนี้ก็เลยเอาเกมเคลียร์อีเวนต์มาให้ทุกคนได้ดูกันครับศึกชิง2 Training Skill มาไปดูกันครับว่าแผนของผมเป็นยังไงแล้วแผนของคู่แข่งเป็นยังไง คลิปนี้เจอคู่แข่ง 4-2-1-3 ครับเอ็มบัปเป้เป็นหน้าเป้า แล้วขนาบข้างด้วยซอนกับเดียบี้ ส่วนที่ผม 5-2-1-2 ครับ คู่หน้าใช้บิ๊กไทม์เมสซี่ร่างทีมชาติคู่กับโรมาริโอ ไปชมเกมครับ ดูว่าจะมันแค่ไหน เกมนี้มาในเสื้อสีส้มครับ บุกจากซ้ายไปขวา คู่แข่งมาในชุดแมนยูสีเขียวครับ มา ปกติแล้วจะเล่นแผน 4-2-1-3 นะทุกคน ส่วนมากก็จะเล่นแผนนี้แหละครับ แต่ว่าคลิปนี้อยากลองแผนหลัง 5 แล้วส่วนใหญ่อะถ้าแผนหลัง 5 นะ ผมจะเล่นแบบ เหมือนจะมั่นใจอะทุกคน ปกติแล้ว 5-2-1-2 กับ 5-3-2 นี่เวลาเล่นนี่มีความมั่นใจสูงนะ <laughs> คือยังไงหลังก็ไม่ค่อยหลุดอะครับ ถ้าหลัง 5 นะ มาครับประชมเกมกัน ทุกคนใช้แผนไหนเม้นบอกกันหน่อยครับ แล้วก็มีทีมไหนที่จะแนะนำให้ผมลองเล่นบ้าง แล้วก็ลูกนี้โรมาริโอโดนแซะนิดนึงติด แล้วจ่ายเข้าไปเมสซี่ฉกบอลได้แล้วซัดด้วยซ้ายหายครับ ลูกนี้ยังไงครับ มาแล้ว 1-0 ดอกแรกครับหายไปเลย เมสซี่ 1-0 ครับ นาทีที่ 10 เองทุกคน ใช้แผนไหนกันบ้างเม้นบอกกันหน่อยครับ ตอนนี้อยู่แรงไหนกันแล้ว วันนี้ไม่ได้พาทุกคนมาลงแรงนะ ย้ำก่อน ตอนนี้เป็นเกมอีเวนต์ทัวร์ครับ ไปที่คาโนกูแล้วให้เมสซี่อีกทีหนึ่งจิ้มลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ 2-0 โอ้ยังไงครับเนี่ย ยังไงครับเนี่ย โอ้โห มาเร็วเกิน 2-0 ครับ เกมนี้น่าจะสบายๆนะ โอ้โห 15 นาที ยิงไป 2 ลูก มา อันเดียวครับแซะไว้ ไปที่เชจิโยโอ้โห จ่ายติดครับ คู่แข่งก็ล้นเหมือนกันแหละ
ทุกคนภาพมี
So that's two now without reply.
กระตุกหน่อยนะครับยังไงก็ทนดูหน่อย นะ
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here.
โทรศัพท์ก็ยัง เป็น โทรศัพท์เก่าๆ อยู่ เล่นไปก็ บางครั้งก็ กระตุกนะครับถ้าอัดคลิปไปด้วยมันก็จะประมาณนี้แหละครับไปได้ฮะโอ้โหเล่นหน้าประตูเลย
Gilberto Silva.
ออกขวาไป ขาฟู ฉากนิดนึงไป ขวาครับโอ้ย ติดครับนี้ไปเลยครับ
Son Heung-min.
แล้วซอนยังไงครับฝากไปที่เอ็มบัปเป้เรียบร้อยโดนแซะไว้ครับ ชาจิโย โอ้โหดักบอลได้ครับเดอะบอยจ่ายทะลุช่อง
That is a brilliant interception.
โอ้ โหอะไรวะนี่
That's just playing it safe and simple.
เกือบแล้วปีเตอร์ เช็ค
And it's Danilo. Oh, that's such a good run.
โอเค เอ็มบัปเป้ได้บอลแล้วจะซัดลูกนี้ก็โดนครับ
More of that, please. Mbappe
คานาวาโร่ ครับแซะไว้ได้
unable to make it happen for all his good intentions.
ฝากไว้ที่เดยองโดนกระแทกนิดนึง ยังได้ครับ แล้วโอ้โห
And he was quick to react.
ยังได้ครับยังได้โรมาริโอครับฝากไปที่คาฟูกลับมาที่โรมาริโออีกที
Cafu.
ดึงจังหวะนิดนึงสวย ฝากไปครับ
Now Gilberto Silva.
โอเค คาฟูฝากแล้วยังไง
Romario.
โรมาริโอ ได้
He is through here.
ฮะโร มาริโอยังไงโอ้โหไม่จ่ายกดไปไม่ไปทุก คน
There's a beautiful simplicity about this contest.
กดแล้วไม่ จ่าย
Willing running on one side,
อะไรครับเนี่ย
dogged defence on the other.
อันใดครับมา สายไป จังหวะเดียวครับ
De Jong.
นี่โดนบีบครับคู่แข่งเพรส
Passing is crisp and sharp.
สูง
They've got to make this nice and quick.
ตัดบอลได้ฮะ เดอะบอยพลิกแล้วจะจ่ายเอ็มบัปเป้ครับ บอลมาเข้าทางเซจิโยฝากไปที่เดยอง
So what can they make of this?
เดยองโดนแซะ เยบี เอ็มบัปเป้ครับไล่มาแล้วฟันไดยังยืนตำแหน่งดีครับผมมีฟันไดอยู่
He can run onto that.
2-3 ตัวนะทุกคนร่างนี้เข้ามือสุดละ ฟันไดร่าง booster ล่าสุดก็มีนะร่าง
Really wasn't very much in that.
เขียวอ่ะ
Not far away from being a
45 นาทีครับ ยังไงครับจะหมดแล้วจานโอเค
thrilling fight. And the referee brings the first half to a close.
ครับ 2-0 ครึ่งแรก
Any opinion you'd like to express on the first half?
แม่ คือทุกคนโทรศัพท์ ประมาณว่า
Well, they had their opponents reeling in that half, Peter, and the break may influence a change somehow, but don't hold me to it.
มันหน่วงอ่ะ เวลาเรากด skill อ่ะ มันไม่ค่อยติดครับ ก็เลยนั่นแหละไม่ค่อยได้ กด
It has been a remarkable contest, decorated by goals,
ใช้ skill สักเท่าไหร่บางทีกด double touch บางทีก ด turn อ่ะ ไม่ไปฮะทุก
and two between them at half-time.
คนมันไม่ติดอ่ะไม่รู้จะทำยังไง
And the action is back underway.
ต้องรอโทรศัพท์ใหม่อย่างเดียว โอเคอันใดครับแซะไม่ได้ชาจิโยโดนแซะคืนเดียบี้
Only too happy to take that back.
โอ้โหชาจิโยมาเอาคืนแล้วโอ้โหเดียบี้โดนแซะคืนโอ้เอา
De Bruyne,
ยังไงแล้วยังไง
Mbappe,
ฟันไดครับยังยืนตำแหน่งดี
Calhanoglu,
โรมาริโอโดนแซะครับเรียบร้อย
Mario.
จาน
Whistle's gone, that's foul.
ฟาวนะ บอลตั้งเตะอยู่ที่คานุกูครับคานุกูนี่รับเหมานะทั้งเตะมุมทั้งฟรีคิกครับ ทั้งใกล้ทั้งไกล ล่ะ
Van Dijk.
ซัดหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกยิงห
De Jong.
รือลูกจ่าย
This is actually quite a courageous move, and I'll add ambitious and adventurous too.
แล้วชาจิ โยยังไงครับฝากไป ที่คานุกูอีกที แล้วโดนแซะจานไม่ว่างไรฮะ ไปครับจ่ายแล้วจัดเบิ้ลจังหวะเดียวอันแดครับยังยืนจังหวะดีแล้วใจลูกนี้ก็ติดเอ็มบัปเป้เดอะ
Now it's Mbappe. That's well seen too.
บอยเดอะบอย
Aimed beyond the defence.
เสร็จครับฟันได้ มาใจเย็น
Cannavaro
คันนาวาโลจ่ายลูกนี้แล้วยังไงยัง ไงจะ โดนหรือเปล่าจะโดนหรือเปล่าเดอะบอยซัดลูกนี้ก็
gets away from his opponents. Has a go!
super save ของปีเตอร์เชคแล้ว ครับ
And he was there to get a vital touch.
ปีเตอร์ เชคผมทำแนวทางการอัพไปแล้วนะ
De Bruyne sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
ทำแนวทางการ อัพสลับแนว ทางแบบผมนะ ใครอยากรู้ก็เข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้ครับ
Manchester United with their first corner,
ว่าการ อัพของปีเตอร์เชคของผมนี่
first in the game for either side, actually.
เป็นยังไงนะ โอ้ลูกนี้ก็เตะ มุม
He's got a goal!
ปาดเดอะบอยบูสเตอร์ครับ ปาด เตะมุมลูกนี้ฟรีคิกเข้าไปเลยอ่ะ
That was beautiful. Something close to genius.
โอ้
Well, he made it look effortless.
โหกำลังจะชมปีเตอร์เชคว่าเหนียวนะ
Clearly a training ground perfectionist.
เดอะบอยเตะมุมเข้าไปเลยครับทุกคนโอ้โห โอ้
We have got ourselves a game here.
มาแล้วครับ ไล่มาแล้ว 2-1 ครับทุกคน บอลอยู่ที่คาฟูครับจะยอม
Scoring early in this half just takes the pressure off now and allows them a chance to be a bit more patient and try to level things up.
ทำไมจะยอมทำไมฟานุกูไหล ลูกนี้โดน ดักไว้ได้ครับเดลิก มาครับ
The attendance for this
แข่งคนนี้น่าจะเป็นสายฟรีครับทุกคน
Looking for the runner.
ซอนฮึงมิน
52,306.
บอลอยู่ที่ ซอน
Back into the middle.
ไหลให้เดอะ บอยแล้วจิ้มลูกนี้ก็โอ้โห
Mbappe hits one!
ติดเซฟของปีเตอร์เชค
Oh, the ball's run loose here.
อีกครับ
That's what has to be done now, no question about it.
โอ้โห หลายเซฟแล้วทุกคน
This is a really front-footed... Well, that's clear-cut.
โอ้ฟาว
It's a free kick.
อาจารย์ ใบเหลืองปะ แชร์จินโยครับ มา ยังไงเอาใครดีตรงนี้แหละใกล้ๆนี้แหละ ไปฮะอันใด สวย โอ้จะจ่ายเข้าในตรงนี้ติดหรือเปล่ายังได้ครับ
De Jong.
แล้วโอ้ยเดยองฮะ เดยองนี้จบสกอร์ 90นะทุกคน
The defence proved infallible then,
ผมอัพให้จบ สกอร์ 90 แล้วลดเกมรับของเขานะและลูกนี้เดียบี้ครับหลุดมาแล้วเปิดเข้าในแล้วโอ้ยยังไงยังไงเคลียร์ก่อนสิครับ
but that won't be the last they'll see of him. Diaby. Heaved it away. De Jong.
สวยครับ เดยองขึ้นไปที่โรมาริโอ ชาจิโยครับจ่ายเข้าในตัดเข้าในแล้วเมสซี่พ
Messi.
ลิกแล้วจะซัดด้วยซ้ายลูกนี้ก็
And it's on his way. Oh, the ball's come loose here.
ติดบล็อกครับ
Just off target.
เกมนี้ผมน่าจะ ตั้งเปลี่ยนอัตโนมัติไว้แล้วทุกคน
Messi has taken on too much there. That isn't one of the areas he thrives on.
น่าจะมี การเปลี่ยนตัวแล้วล่ะครับ เพราะว่า
Substitution on the field,
บางเกมอ่ะบางแผนผมไม่ได้ตั้งเปลี่ยนอัตโนมัติไว้นะ
number 21, Frenkie de Jong.
<laughs> เดี๋ยวดู
Coming on the field is number 17,
นั่นไง เดอะบอยมาแล้วครับ
De Bruyne.
ตอนนี้นาทีที่70กว่าแล้วทุกคนเปลี่ยนตัวหน่อยไหมเนาะ เอาพี่โดครับพี่โดร่างอนาเซอร์ big time showtime หรือว่า big time วะจำไม่ผิดจำไม่ได้ <laughs> ใครจำได้บอกผมหน่อยนะพี่โดร่างนี้ เปิดไม่ยากนะพี่โดร่างนี้ผมเหมือนจะเปิดง่ายนะร่างนี้เท่าที่จำได้นะ ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยครับมีคลิปอยู่ มาครับทุกคนดูคู่แข่งกันหน่อย คู่แข่ง 4-2-1-3 ไม่น่าจะเปลี่ยนนะ เอ็มบัปเป้ทุกคน เอ็มบัปเป้101นี่เป็นร่าง hole player ครับทีมชาติ เป็นการ์ดคล้ายๆการ์ดเขียวแหละ แต่เป็นร่างทีมชาติ ที่เป็นตอน อะไรอะฟุตบอลโลกกาตาร์เนาะเท่าที่จำได้นะ ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยครับร่างนี้ peak สุดละสำหรับ hole player ปีกซ้าย peak สุดละเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาด้วย มาชมเกมกันต่อครับ ทุกคนใช้แผนไหนไต่แรงกันครับ ส่วนมากผมใช้หลัง 5 กับ 4-2-1-3 นะ 4-2-1-3 ของแซมเบียนั่นแหละครับ มาดูเตะมุมลูกนี้ก่อน คานุกูครับ มาครับ ปั่นก้อยไป เปิดก้อยไปแล้วขึ้นวงลูกนี้ก็โอ้โหแล้วจะซ้ำอีกทีหูจาน
Oh, that's horribly mistimed, and it's given penalty.
ใบแดง ปะ จุดโทษแล้วครับลูกนี้
So a big, big chance now from 12 yards.
ดู แล้ว นี่ฟันไดจะโอ้โห มันต้องใบแดงแล้วเปิดปุ่มมาเนี่ย โอ้โห
To increase the lead.
เมสซี่ครับ ขวาไป แล้ว ซัดลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ 3-1 ครับ ไม่เหลือ
They're running away with it.
เมสซี่ครับร่างนี้ผมอัพตามแนวทางของผมนะ ใครจะ อัพ
Time for a cool head, and that is precisely what he showed.
ตามแนวทางของหลายๆที่ ก็ ถ้ามัน ไม่เข้ามือก็ลองมาอัพตามแนวทางของผมได้ครับ
You could feel the tension as he stepped up to take that, but it didn't bother him, and he tucked it away perfectly.
ทำคลิปไว้อยู่ นะ คลิปพรีวิวไว้อยู่ครับแนวทางการอัพ
And that means just one thing,
แล้วก็ ซ้ายด้วยซ้าย หาย
match ball. This is frightening football.
เรียบร้อย
He has increased defensive fear on the way to that hat-trick.
3-1ครับนาที ที่ โอ้โห75ละเรียบร้อย เล่นสบายครับ
So the lead now is 2. Well, that goal should be a big game changer.
แล้วออกขวายังไงครับชาจิ
It's certainly been a big mood changer.
นโยสบาย อันใด คืนไปครับโอ้โหวนหนึ่งรอบสวยมากจ่ายลูกนี้ก็โอ้โหเหมือนโจรเลยครับจ่าย
And here's Messi.
โอ้วนอย่างสวย แล้วยังไงเมสซี่ยิงลูกนี้ก็ฟิลโฟเดนซ้ำอีกทีโอ้เรียบร้อย
Taken with
3-2ครับไล่มาแล้ว จากฟิลโฟเดนนะ
them in their sights again.
โอ้ลูกนี้ซ้ำจากไม่ใช่เมสซี่ ซ้ำ
Some heroic goalkeeping, but even that couldn't
จาก ใครวะเนี่ย ใครนะ ผมจำชื่อไม่ได้
Well, listen, last line of defence and you don't get it right, then you're paying a visit to your net.
ของ อาร์เซนอลเนาะ อ๋อนั่นไง ทุกคนอยู่หลังปกเสื้อครับอยู่หลังเสื้อ กาเบรียลเชซุส
Very quickly, the substitute made his mark.
ใช่แล้วกองหน้า อาร์เซนอลอดีตผู้เล่นของแมนซิตี้ครับ จะดีดด้วยข้างเท้าด้านนอกนะ
That's just as the manager would have seen it,
ดีดขวาครับ แล้วไปเข้าทางของฟิลโฟเดนนะซัดด้วยขวาก็เรียบร้อยครับ2-3อ๋อยังไม่ยอมครับยังไม่ยอม มา 3-2 ครับ ยังไม่ยอมยังไม่ยอม
This is threatening to become a really good game.
3-2 นาที ที่ 80 กว่านะ มาคาฟู
I think they've done so well to get back in it, but it's important now that they don't become over-eager in chasing another.
คานุกูครับ พลิก ใจสวยๆครับ ให้เดอะบอ ยดึงจังหวะนิด นึง
They only need one more chance.
พลิกหนึ่งรอบแล้ วจะโอ้ยใจคืนเมสซี่แล้วเดอะบอยออกจะทะลุช่องครับ
Patience is key. Communication breakdown there, it seems.
ไม่ได้โดนตัดโอ้
They may end up with some regret with this tactic, but you have to admire their commitment to
ยังไง โย พี โดแล้ว ก็ซัดด้วยขวาลูกนี้ชนเสาตั้งตูม โอ้แล้วยังไงคารุกูโอ้ มันกดไม่ไปทุกคน โอ้ย
A few more moments for them to hang on.
ออกขวาครับเน ย์มา เนย์มาไหลเข้าออกขวาให้เมสซี่เปิดจังหวะเดียวครับ
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
หมดแล้วฟันไนหมดแล้วฟันไนหมด แล้วฟันไน หมดแล้วแล้วยังได้อยู่ทด6 นาทีโอ้โหแล้วฟันไนทำอะไรวะโอ้ทำอะไร
Gabriel Jesus!
โอ้โห super save
Oh, he's really drilled it.
กาเบรียนเชซุ สครับ แย่งกับฟันไดไม่ได้แล้วก็ซัดตรงนี้ก็ไปตรงตัวของปีเตอร์เช็คแล้วครับ ดูเตะมุมลูกนี้ครับ
Hands on deck for this one.
เมื่อกี้ปั่นขวาเข้านะตอนนี้จะปั่นซ้ายเข้าอีกไหมครับโอ้โหหลุดกรอบ
And that has gone straight into touch.
เปิดมุมลูกนี้ก็จะปั่นซ้ายให้เข้าอีก มาใจเย็นใจเย็น ทด6 นาทีครับ2 นาทีผ่านแล้วโอ้ยอย่านะ
Keep the ball and you win the game. It really is that simple.
อย่านะโอเค
Yeah, the opposition have to come and chase it, so it might just allow a counter-attack or two.
คาฟู มาที่เมส ซี่ครับจังหวะเดียวครับ เบอร์ลิงแฮม ลงมาแล้วโดนตัดบอล
Barella
ได้
gets across to intercept that.
ตัดบอลได้ยังไง โอ้ เวลาครับโอเคจบเกมโอ้
And the referee brings it to a close.
ย 3-2 ครับ
They needed to win,
อย่างลุ้น
and they have won.
แล้วก็ ได้ 2 training skill ทุกคน
It is a triumph. Look back on the game then, Jim.
ขอบคุณครับทุกคน
From the manager's perspective, Peter, I don't think he could have asked for much more.
มันก็ ติดๆขัดๆหน่อย สำหรับโทรศัพท์แล้ว ก็
Well, certainly result-wise, this is a game they wanted to win for so many reasons,
เสียงภาคของผมนะ ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่ยัง ติดตามกันอยู่แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่
and his players did a sterling job carrying out
ดูจน จบคลิปนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้คุณก็ทำได้คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ
the instructions. Thoroughly enjoyable.
สวัสดีครับ
Thank you very much, Jim, for joining me.
บาย
That brings us to the end of our coverage. So from us both.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
'Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it.
So bitch, I better love me. Look what I'm becoming. In my mind I'm running all around circles. Better thoughts are coming. And my mind is like a reflex. It knows just what I